ครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน โอ้ย ค่ำแล้ว ลอยออกมาลัดบ่ทัน พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลัดบ่ทัน เลยได้มาไกล <laughs> ตึกก้อนดินให้มันแตกพี่น้อง ย้านนี่ จำ ตึกไปใกล้ๆ โอ้ บ่พกน้ำบ่ได้เด้พี่น้อง อัน มาแล่นนำก้นแกะ นำก้นแพะนี่ ต้องมีน้ำ ขวดน้ำกิน เพราะซั่นเป็นลมเด้พี่น้อง <laughs> มันนั่น มันบ่ไปจั่งใจเฮาเด้อ ลางเทื่อพี่น้องเอ้ย <coughs> คันได้โผล่ <laughs> ยามโผล่ก็โผล่ดี บ่แม่นฮู้ซื่อๆ เด้ <laughs> มาก็บ่ค่อยกินหยังดอก แห้งๆ หังมา คึดฮอด คึดฮอดหม่องนี่ จักว่าเป็นอิหยัง มันเป็นอันพื้นแห้งๆ ก็ยังคึดฮอดอยู่ แล่นเร็วแท้ๆ ดิ คันได้แล่นเป็นหมู่ ทวนทวน <laughs> ข้างป่าอ้อย แต่ก่อนเข้าอยู่ แล่นผ่าป่าอ้อย นำร่องลิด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  บาดนี้เขาเจ้ามาเอาหุ่นเอาหญ้า เอาเครื่องมาขูดร่อง บ่มีหญ้า โลดบ่พากันเข้าเดี๋ยวนี้ บ่จักความเด้พี่น้อง บ่มีแนวกินก็บ่ไป แต่ว่าไปเข้าไปมันก็บ่ก่อความเสียหายอิหยังดอก ไป เข้าไปนิ่ม แม่นี่เขาบ่กิน ยอดอ้อยก็บ่กิน ไปนิ่ม ย่างก้มหน้า ดีๆ ก็แม่นข้ามร่องกะ ข้ามนิ่มๆ นะพี่น้อง สังเกตเบิ่ง บ่ได้กระโตกกระตากก็เลย อันนั้นเลยกล้าปล่อย แต่ว่าก็บ่เข้า เดี๋ยวนี้บ่เข้า วางปล่อยใหม่ๆ อ้อยก็บ่ทันได้ใหญ่ปานนี้ มันก็เข้าคือเก่า เดี๋ยวนี้บ่เข้าเลย เขาบ่มีแนวกิน นี่ ผู้ใดขาดตัวผู้เด้อนี่พี่หัวหน้า หัวหน้าเพิ่นว่า ผู้ใดขาดตัวผู้ พอเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่นี่พี่น้อง เลือดสูงเติบ อายุยังน้อยๆ หนึ่ง 4-5 เดือน ก็ใหญ่ละ ลูกผสมกับลูกผสมมาผสมกัน มันก็เลือดสูงเติบแล้ว แต่ว่ามันเลือดคนละพ่อละแม่เนาะพี่น้องเนาะ คนละ 25 คนละ 25 25 <laughs> คนกิน มักหญ้า อันใบหญ้าๆ มัก มัก คันหมากมันหั่นกอเสือบ่ออกละ อ๋อ ถ่ายพี่น้องเบิ่งยามแลงพี่น้อง ยามแล่นบ่ทัน แต่ซั่วสิมาฮอด คันบ่หยุดก็บ่ทัน บ่อยากให้มาดอกทางนี้ หมามันมีหมาตัวหนึ่งมันดุ มันนั่น คันเฮามา เฮาบ่มานำ ย้านมัน ปีกายนี่มันก็ย่อง มุนอุ้ยปุ้ยพุ้นนี่ <laughs> ถ่ายเรียวๆ บ่ตัดบ่แต่ง พี่น้องเบิ่ง อันนี้เพิ่นไถผิดนี่พี่น้อง คนมาเช่าที่ปลูกอ้อย บ่ถามหน้าถามหลัง มาไถที่เพิ่น <laughs> โคโลเคเลเลยบัดนี้ บ่มีหญ้าเลยปีนี้ เอา คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ซะก่อนพี่น้อง สั้นๆ